เป็นไงบ้างครับไผ่
ครับผม
ครบยกเรามองว่าไงครับ
ก็ ผมว่าอาวุธผมไม่แพ้ครับ ครับผม
เราก็มองว่าเราตั้งรับจับทางดูว่าแข้งซ้ายน่าจะเข้าทางกรรมการมากกว่า
ครับผม
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้าง
เขาก็ มาเดินดีครับ
สองครั้งแพ้ชนะคนละครั้ง
ครับ
มีโอกาสเจอกันภาคสามไหมครับ
มีครับมีครับ
น้ำหนักพิกัดไหนครับ
เวทีนี้มันลื่นด้วยครับ
อ๋อทีนี้มันลื่นเพราะเป็นเพราะอะไรสี
ครับผม
ของตัวอักษรนะหรือว่าไง
ก็มีส่วนครับแล้วก็น้ำครับมันลื่น
โดยรวมพอใจผลงานไหม
ก็วันนี้ไม่พอใจครับเตะไม่ได้
เตะไม่ได้เพราะไปทีมลื่น
ครับ
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับคมปฏัก
ก็มาดีครับมา
ตรงไหนครับที่เขาสร้างความกดดันให้กับเรา
ก็มีแข้งครับเราไปรับแข้งเยอะด้วยครับ ครับผม
ก็ยอมรับเลยว่ารับแข้งเยอะมากไปหน่อย
ครับผม
แล้วตรงไหนที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขไหม
ก็เนี่ยครับลูกเตะซ้ายต้องหนักกว่านี้ครับ
ต้องฝนแข้งซ้ายให้หนักกว่านี้ครับ
ครับผม
วันนี้ก็ทำไม่สำเร็จคนเชียร์ให้กำลังใจเราเยอะเลย
ก็เต็มที่แล้วครับก็เวทีลื่นด้วยครับก็ เอาไว้ไปแก้มือในกรุงเทพครับ
ครับ ครับผมก็เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผมครับ
มีครับ
ยกสี่นั้น
จำได้เลย
ที่ลองล้มน่ะลองล้มดูหน่อยยกสุดท้าย เป็นไงบ้างครับบ่าว
ดีใจครับดีใจแต่ว่าก็เขาก็หน้าเสือเขาแข็งมาก
เขามองว่า
พูดถึงนะพูดถึงเขาไม่ได้อะไรเลยนะได้แต่แข้งยกห้ายกทีหนึ่งทีเขาออกมาเต้นแล้วผมว่ายกสี่ผมได้เยอะนะได้ตังเราทำให้ล้มก็มีนะ
ครับแต่เมื่อกี้คุยเขามองว่าเขาว่าน่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือ เรามีความคิดเห็นเป็นไงบ้างครับ
มันเหรอ
เรามีความคิดเห็นยังไงครับเขามองว่าเขาก็น่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือ
ก็เขาก็น่าจะมองว่าเขาน่าจะโอเคน่าจะผ่านแต่ว่าเราก็มั่นใจว่าเราก็น่าจะชนะมากกว่านะ
ก็เราเป็นตัวเดินด้วยใช่ไหม
เป็นตัวเดินด้วย
พอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้แก้มือได้สำเร็จ
พอใจก็เสียวๆอยู่เขาเจ้าบ้าน เวทีเขาจัดเขากลัวจากราคาแข็งกลัวอยู่ครับแต่ว่าก็ดีใจที่ชนะกรรมการไม่ผ่าน
แล้ว เรามั่นใจยกไหนครับว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือ
มั่นใจยกสี่นะครับปลายยกสี่
ยกสี่ก็มั่นใจแล้ว
ยกสี่ได้เยอะนะครับไปเสียล้มทีนึงปลายยกพี่นะปลายยกเสียล้มทีนึง
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็เขาก็มาดีเขา มาแบบ แข็งแรงแข็งแรงแต่ว่าวันนี้เราก็ไม่ค่อยปั้มในเยอะเอาลูกเก๋าฝีมือไปเล่นกับเขา
สองไฟแพ้ชนะสกอร์เสมอเท่ากันแล้วมีโอกาสเจอกันภาคสามไหม
ก็ถ้าเขาไม่เจอก็ได้ครับได้หมด
น้ำหนักพิกัดไหนครับ
ก็เนี่ยกับ3 เด็กสวย
131กำลังสวยนะไม่บีบไปไม่มากไป มีอาชีพไหมครับวันนี้
นี่ครับ70,000 บาทก็ลูกพี่เล็กจากการ50,000แล้วก็จิมมี่ไฟแรง20,000
ก็แก้มือได้ด้วยแล้วก็รับอาชีพด้วย
ครับ
ฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์เราวันนี้หน่อยครับให้กำลังใจเราเยอะเลย
ก็ฝากถึง FC แฟนคลับทุกคนครับวันนี้ก็ล้างแค้นได้ครับเอาชนะไอ้ได้แล้วครับก็ขอบคุณมากครับที่ช่วยเชียร์และเชียร์
ครับสองไฟต์หลังนี่โชว์ฟอร์มสวยเลยนะ มีในใจไหมอยากเจอใคร
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ แล้วแต่น่าจะหลังจากไฟนี้น่าไปต่อยกีฬาของทีมชาติไอ้ไปต่อยที่ดูไบน่าจะ
ซีเกมเหรอหรือว่า
ไม่ใช่ซีเกมของอะไรไม่รู้อาจารย์สุรัตน์พาไป ที่ดูไบ
เอเชียนบีทไหมหรือว่าไม่ใช่
น่าใช่ครับที่ดูไบ ต่อยปลายเดือนพฤษภาหน้าหลังจากนี้ก็เก็บ
ก็ขอหยุด
ตัว
muaythai 5ยกก่อนไป
ใช่ครับ ใช่ครับหยุดไปน่าจะเดือนกว่าๆเดี๋ยวหลังจากเดือนพฤษภาก็น่าจะกลับมาต่อย muaythai ครับ
สั้นๆอีกทีเลย
ก็ขอบคุณกำลังใจทุกคนครับ FC ทุกคนครับวันนี้ก็เอาชนะกลับได้แล้วครับ
ครับผมยินดีด้วยครับผมครับผมครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งหน่อย ครับนี่ก็เป็นทางด้านคมปฏัก อ.อัจฉริยะครับที่